สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนานะครับ กราบไหว้สักการะณ วัดป่าธรรมอุทยานครับ วัดแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะครับ และวัดแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพด้วย เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบเลยละกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วจะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ สักการะแด่องค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สาธุดีแล้ว จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ ดูร่มรื่น ด้านในนี้ก็สามารถนำรถยนต์มาจอดได้นะครับ ท่ามกลางต้นไม้ ณ จุดนี้ก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ พื้นที่ตรงจุดนี้ดูสวยงามร่มรื่นมากนะฮะ อยู่ใต้ต้นไม้ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ สองข้างทางก็จัดสร้างเป็นสวนนะฮะ สวนต้นไม้ ดูร่มรื่น ทางฝั่งนี้น่าจะเป็นร้านค้านะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดให้บริการนะฮะ ชมทางด้านนี้นะครับ ตามป้ายก็บอกว่าเชิญจ้าดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เวลคัม ตรงนี้ก็เป็นไม้ประดับนะฮะ กราบสักการะพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปองค์ยืน สาธุดีแล้ว มาชมพื้นที่ลานจอดรถยนต์นะครับ ที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ จะเป็นต้นไทรนะครับ ก็จะเห็นรากต้นไทร กลับมาชมพื้นที่ตรงนี้ เดินเข้าไปท่ามกลางธรรมชาติ สวนหย่อมไม้ประดับนะฮะ เดิมก็คงจะเป็นร้านค้า แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดให้บริการ มองมาทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ณ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นวิหารพระแม่สามนางนะครับ กราบไหว้พระแม่ศรีปทุมมา พระแม่ศรีสุธรรมมา พระแม่ศรีสุดาธรรมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วเดินตรงไปทางเบื้องหน้าครับ ทางเบื้องหน้าก็จะเป็นรูปปั้นช้างนะฮะ สองเชือกซ้ายขวานะครับ จะเป็นรูปปั้นช้างขนาดใหญ่สีขาวครับ มองกลับไปยังพื้นที่ลานจอดรถยนต์ ผมอาจจะชอบตรงมุมนี้เป็นพิเศษนะครับ ดูร่มรื่น เย็นสบาย เดี๋ยวเดินตรงไปกราบสักการะรูปปั้น พระพุทธเจ้าทรงประสูตินะครับ เดี๋ยวเดินเข้ามา รูปปั้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ตอนที่พระองค์ทรงประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ สาธุดีแล้ว มุมนี้ก็จะเป็นรูปปั้นดอกบัวสีทองนะฮะ ซ้ายขวา แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเดินมาทางด้านนี้ครับ ผมก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับ จุดนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุวิหารพระหยกนะครับ จุดนี้นะครับ ศาลเจ้าแม่ทั้งสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ พระพุทธสุริยะเมตไตรหลวงนะครับ เดี๋ยวเดินตรงไปตามเส้นทางนี้นะครับ ทางเบื้องหน้าที่เห็นก็จะเป็นร้านค้านะครับ เห็นป้ายกาแฟสด กาแฟโบราณนะครับ เลื่อนชมบรรยากาศธรรมชาตินะฮะ พื้นที่สวนหย่อม ต้นไม้และไม้ประดับนะครับ ตรงทางเข้าก็ปิดไว้ก็คงไม่ให้ใช้บริการนะฮะ แล้วเดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ดูข้อมูลตามป้ายนะครับ เปิดเวลาตีห้านะครับ แล้วก็ปิดเวลาสองทุ่มนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมากล่าวข้อมูลเกี่ยวกับวัดป่าธรรมอุทยานนะครับ สร้างโดยลูกศิษย์หลวงพ่อกล้วยนะครับ ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ติดกับถนนมิตรภาพ ครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ในบรรยากาศร่มรื่นนะครับ สัมผัสกับบรรยากาศร่มรื่น เลื่อนชมพื้นที่ณจุดนี้นะครับ งานประติมากรรมนะฮะ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปปั้นปลานะครับ ตรงจุดนี้ถ้ามองไปแล้วนี่คือจะเป็นรูปปั้นปลาสีฟ้าน้ำเงินนะฮะ ขนาดใหญ่ จุดนี้ถ้ามีขยะก็ต้องทิ้งให้ถูกทางด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะโดดเด่นด้วยพระมหาเจดีย์พุทธเมตตาหลวงครับ สักการะองค์หลวงปู่ใหญ่ พระพุทธรูปปางเดินสีขาวองค์ใหญ่สูง ยี่สิบสาม เมตรครับ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุในพระวิหารหยก กราบสมเด็จองค์ปฐม นอกจากนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะครับ ให้กราบไหว้ขอพรครับ ทางด้านหน้าผมก็จะเป็นรูปปั้นของจระเข้นะครับ รูปปั้นของจระเข้ งั้นเดี๋ยวผมพาออกจากตรงจุดนี้ไปก่อนละกัน เดี๋ยวผมพาเดินต่อไปทางด้านนี้นะครับ ปัจจุบันวัดกลายเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงเนื่องจากเป็นสถานที่เงียบสงบเหมือนป่านะครับ ภายในวัดมีน้ำพุและน้ำตกที่สร้างขึ้น มีศาลาริมน้ำ มีบ่อขนาดใหญ่ไว้เลี้ยงปลาครับ เดี๋ยวผมก็พาเดินไปตามเส้นทางเดินนี้นะครับ ตามป้ายสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จะต้องเดินไปทางด้านนี้ ก็จะเห็นต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่และไม้ประดับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมตรงจุดนี้ และทางด้านนี้ก็จะเป็นอาคารสิ่งก่อสร้างนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติดูร่มรื่นดีครับ เดินไปต่อทางด้านนี้นะครับ ผมก็จะต้องเลี้ยวซ้ายเดินไปต่อทางด้านนี้ จัดสร้างตกแต่งได้สวยงามมาก ต้นไม้ไม้ประดับ สิ่งก่อสร้างงานประติมากรรมต่างๆนะครับ ณ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมพามาชมสายที่ห้อยลงมานะฮะ ดูมีเอกลักษณ์ดูน่าสนใจครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโต๊ะที่นั่งนะครับ สักการะแด่องค์เทพทันใจครับ สาธุดีแล้ว สถานที่ณจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดสักการะองค์มหาเทพหลายพระองค์นะครับ สักการะแด่องค์มหาเทพทุกพระองค์นะครับ จะมีรูปปั้นแห่งองค์พระพิฆเนศจะเป็นรูปปั้นปางนั่งและปางยืนนะฮะ ที่ดูสง่างาม สาธุดีแล้ว สักการะพระเจดีย์ทันใจครับ พระเจดีย์ณสถานที่แห่งนี้ครับ พระเจดีย์ทันใจ สักการะพระพุทธรูปปางยืนครับ สาธุดีแล้ว เลื่อนชมบรรยากาศนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ป่าไม้ ณ จุดนี้ก็จะเป็นศาลาวิหารนะครับ กราบสักการะพระพุทธรูปองค์สีขาวทางเบื้องหน้าครับ สาธุดีแล้ว ณ จุดนี้ตามป้ายนะครับ เชิญนมัสการพระหยก ป้ายตรงจุดนี้นะครับ เชิญบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พาชมบรรยากาศโดยรอบณจุดนี้ก่อนนะครับ ด้านบนจะเป็นรูปปั้นแห่งองค์พญานาคราชเจ็ดเศียรนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจำลองน้ำตกนะครับ ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ท่ามกลางป่าไม้ต้นไม้สูงใหญ่นะฮะ จะมีต้นไม้เลื้อยปกคลุมครับ ไม้ประดับด้วย เลื่อนชมศิลปะนะครับที่ห้อยระย้าลงมา ศิลปะทางภาคอีสานนะครับ ชมความสวยงามณจุดนี้ สักการะแด่องค์พระประธานพระพุทธรูปทางเบื้องหน้าครับ ศรัทธาแห่งพระบรมสารีริกธาตุ สาธุดีแล้ว สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาทางด้านนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นป้ายวัดป่าธรรมอุทยานนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นแผนผังนะครับ สามารถร่วมทำบุญวัดป่าธรรมอุทยาน จังหวัดขอนแก่นได้นะครับ จุดนี้จะเป็นระฆังขนาดใหญ่ครับ วัดป่าธรรมอุทยานนะครับ พาเลื่อนชมโดยรอบนะฮะ ดูร่มรื่นสดชื่นดีนะครับ แนวคิดการจัดสร้างถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนป่านะฮะ ต้นไม้ จุดนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะฮะ จุดนี้ก็จะอุดมไปด้วยต้นไผ่ ผมชอบมากเลย ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้ ไม้ประดับ จุดนี้ก็จะมีห้องน้ำให้บริการแก่ผู้ศรัทธาด้วยนะครับ สักการะองค์พระประธาน พระพุทธรูปในศาลาอาคารสิ่งก่อสร้างนี้นะครับ สาธุดีแล้ว เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้หน่อย จุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำที่ให้บริการ แล้วตามป้ายเนี่ยจะมีศาลาริมน้ำด้วย เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปทางด้านนี้นะครับ ชมห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะฮะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชาย เดินไปยังโซนศาลาริมน้ำนะครับ เดินไปนะฮะ พื้นที่กว้างขวางนะฮะ ตอนนี้ผมยังเดินไม่ครอบคลุมทั่วถึงนะฮะ ยังสามารถเดินไปอย่างต่อเนื่อง เดินไปต่อนะครับทางเบื้องหน้าเพื่อที่จะไปศาลาริมน้ำครับ สักการะแด่องค์พระสังฆจายนะครับร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ สักการะแด่องค์ท้าวมหาพรหมนะครับ องค์พระพรหมทางเบื้องหน้าผมณจุดนี้สาธุดีแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเดินมาทางด้านนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาสักการะองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปองค์สีขาวครับ ทางเบื้องหน้าจะเห็นเป็นรูปปั้นขององค์พระศรีวลีนะครับร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ สักการะองค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปองค์สีขาวครับ สาธุดีแล้ว ณจุดนี้อ่านตามป้ายนะครับ พระมหาโพธิสัตว์กวนอิม สักการะแด่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ สาธุดีแล้ว แล้วเดินไปทางด้านนี้นะครับ จะเป็นศาลาริมน้ำสักการะแด่องค์พระแม่ธรณีครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สาธุดีแล้ว เดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นศาลาริมน้ำหรือที่เรียกว่าศาลาระเบียงธรรมนะครับ ก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับว่ากรุณาถอดรองเท้า เดี๋ยวชมภาพณจุดนี้นะฮะ จากพื้นที่ด้านหลังพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ผมก็จะพาเดินมาทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดทางเดินลงนะครับ เมื่อเดินลงไปแล้วก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ชมรูปปั้นขององค์พญานาคนะครับ ที่จัดสร้างได้สวยงามนะครับ จะเป็นเศียรองค์พญานาคครับ เดี๋ยวผมพาเดินลงไปพื้นที่ด้านล่างนี้เลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นทางเดินซุ้มนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นไม้เลื้อยนะครับ เดี๋ยวเดินข้ามสะพานแม่น้ำตรงจุดนี้ไปก่อน จะเป็นสะพานเหล็กนะฮะ เดินตรงไป ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางสะพานนะครับ เมื่อเลื่อนชมทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำหรือว่าศาลาระเบียงธรรมนะครับ เลื่อนชมณจุดนี้ ตอนแรกผมนำเสนอไปว่าจุดนี้เป็นแม่น้ำ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นบึงน้ำหรือว่าหนองน้ำหรือเปล่า น้ำในพื้นที่ณจุดนี้ก็จะเป็นน้ำสีเขียวนะฮะ ชมไปทางด้านนู้นนะครับ จะเห็นเป็นศาลาสิ่งก่อสร้างนะครับ ที่ด้านในจะเป็นองค์พระพุทธรูปองค์ยืนสีขาวนะครับ เดี๋ยวเลื่อนชมบรรยากาศนะฮะ แล้วก็เดินต่อไปทางเบื้องหน้า เดินตรงไปนะครับ จัดสร้างพื้นที่โดยรอบได้ดีมากเลยนะครับ เมื่อมองไปทางด้านหน้าจะเป็นรูปปั้นขององค์พญานาคครับ เศียรพญานาคที่จัดสร้างได้วิจิตรบรรจงสวยงามมาก แล้วเลื่อนมาชมทางด้านนี้นะครับ จะเป็นหัวปลานะฮะ ปลาอ้าปากนะครับ รูปปั้นที่อยู่ริมบึงน้ำแหล่งน้ำณจุดนี้ แล้วเดินมาทางด้านนี้นะครับ สักการะรูปปั้นพระอาจารย์สำราญครับ สาธุดีแล้ว ณจุดนี้จะเป็นที่ตั้งนะครับ ที่ประดิษฐานของพระมหาเจดีย์พุทธเมตตาหลวงนะครับ เดี๋ยวเลื่อนชมจากภาพระยะไกลระยะห่างณจุดนี้ก่อน พระมหาเจดีย์พุทธเมตตาหลวงครับ สาธุดีแล้ว เดี๋ยวเดินผ่านณจุดนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเดินผ่านทางเดินลำตัวขององค์พญานาคนะครับ ดูสวยงามมาก ทางเบื้องหน้าที่เห็นในระยะไกลหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ ที่ตั้งอยู่บนฐานของพระมหาธาตุเจดีย์ครับ เลื่อนชมทางด้านบนนะครับ สักการะพระมหาธาตุเจดีย์ ตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับปรุงก่อสร้างนะครับ มองออกไปตรงจุดที่ผมเดินผ่านมาครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนากราบไหว้สักการะณ วัดป่าธรรมอุทยาน ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ